ครับสวัสดีนะครับผม อยู่กับชูลูกอีสานแบ้คโฮซิ่งครับ นี่ก็ ให้เถ้าแก่ขับแทนครับไปเอารถ กระบะมานะครับ รอยนั้นโดนอะไรนะ น่าจะโดน เยโอด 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 เออ เยโอด แนวไหนนี่ อันนี้แนวข้างบ่
นี่แนว วัดวัดจากหลักนี่ไปสี่เมตรเป็นตีนฝั่งนู้น แล้วก็เผื่อไปอีกเจ็ดสิบเซนก็ได้
ฝั่งโน้นนะ
ใช่
แล้วไอ้นี่ต้องเข้ามาเม็ดหนึ่งเนาะ
เราวัดจากเนี่ยนะไป
เม็ดหนึ่งล่ะ
เออ
อันนี้เม็ดหนึ่ง
ใช่วัดมาจากนี่เมตรหนึ่ง ชูก็ขุดแนวนี้เลยนี่
แนวหลักเลยใช่ไหม
เออแนวหลักเลยแล้วก็เราไปนู่นใช่ไหมเป็นสี่เมตรก็เป็นไอ้ตีนฝั่งนู้น แล้วก็เผื่อไปอีกเจ็ดสิบเซน
เผื่ออีกเจ็ดสิบเซน
เออห้าสิบเซนก็ได้ เออเออเออ
เปิดแค่นี้
โอ้นี่ก็หลายวัน
เปิดนู่นอ่ะ สี่เมตร
ลึกกันไหม
วัดจากนู่นอ่ะสี่เมตร
ลึกกันลึกอะ
ลึกก็นู่น
เข้ากันนู่นแล้ว
อะไรไม่ขุดแค่นี้
สามเมตร อันนี้เปิดหน้าก่อน เปิดหน้าแรกจะได้ขุดง่าย
โอ้น้ำ
เนี่ยแค่นี้ก็น้ำออกแล้วถ้าเปิด
ทีแรกก็ไม่มีน้ำ
เปิดเยอะกว่านี้น้ำออก ลงไปทำงานลำบาก ก็เลยเปิดแค่นี้
เนี่ย
ตามหายปวดแล้วบ้างนะ หายแล้วเนาะ หมดพันหนึ่งอะ พันหนึ่ง ทำรถมา
ทำแล้ว ใครเอา
ผม เอาเล็กไปเอาเลย
หายไหม
หาย กวาดได้เหมือนเดิม ทำยังไงอะเนาะ
ช่างเนาะไม่ได้ช่างเลย
เนี่ยผมว่าจะขอช่างตูนเอาไปโอ้ยช่างตูเอาไปไว้นั่งอะ นั่งกินข้าว
โอ้ได้
ได้อยู่เนาะ เอากลับบ้านเลย
ทิ้งแล้วดิ ทิ้งหมดเลยเนี่ย
อันเล็กนั่นก็มีนะ เอาไปทำหมากฮอตนั่งเล่นฮอต
ไอ้นั่นไม่นั่งกินเหล้า
<laughs>
เหล้าขาว ไอ้แม่โคนี่มาทำอะไรกัน
หืม
ฮะ
ไหน
นั่นน่ะ
นั่งรออะไรดันดินนั่ง ดันดิน ไปแล้วครับ วิ่งเทใกล้ๆนะครับนี่ สอนกันอยู่นี่ อาจารย์สนอยู่นู่นนะครับ สี่เมตรหนึ่งสองสามสี่ รอรถดำครับ ทางเริ่มจะเป็นหลุมเยอะแล้ว ให้ป๋าไปซื้อกับข้าวครับ
เบื่อกันเรื่องกับข้าวไง เอารถนะตู้รถอะไรวะเนี่ย
ฮะ เออ โอ้ ของอะไรของช่างตัว ที่แกบอกเมื่อวานน่ะเป็นล้านน่ะ
มาแล้ว
บอก
เอาเข้าไปแล้วนู่น
เอาแล้วนี่อะไรเหรอ
ของช่างตู่ที่ว่าเป็นร้านมันแต่เมื่อวานไม่ใช่เหรอ เมื่อวานตอนเช้า
วันนี้วันนี้
เมื่อเช้าเนาะ
แกบอก แดงมาแล้ว <laughs> ใครเรียกก็ไปเอาแดง ถอยกันยาวๆครับงานนี้ งานถอย เพราะมันข้ามมาตรงนี้ไม่ได้นะครับข้ามมาก็ติดสายไฟ แดง นี่เร็ว ฮะ นี่ แดงครับจับมือหน่อย นี่มือมา มือ นะ <laughs> ขี้อ้อนครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ